งูเห่าเอเชีย vs งูเห่าอียิปต์ ใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ งูเห่าเอเชีย งูเห่าอินเดีย หรืองูเห่าแว่น ล้วนเป็นชื่อของงูชนิดนี้ งูเห่าอินเดียถือว่าเป็นงูเห่าที่มีสายพันธุกรรมใกล้ชิดกับงูเห่าไทย และงูเห่าพ่นพิษสยาม ซึ่งเดิมพวกมันก็เคยเป็นชนิดเดียวกันมาก่อน และถึงแม้พวกมันจะมีอันตรายมาก แต่ทว่าในวัฒนธรรมอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูเป็นหลัก งูเห่าอินเดียได้รับการนับถือและมีความเชื่อต่างๆมากมาย นอกจากรูปบนแม่เบี้ยที่เชื่อว่าเป็นรอยประทับของพระกฤษณะแล้ว ยังเชื่อว่าเป็นงูที่พันรอบพระศอกของพระศิวะ หนึ่งในเทพเจ้าสูงสุด หรือตรีมูรติอีกด้วย งูเห่าอียิปต์เป็นงูเห่าชนิดหนึ่ง ซึ่งจัดอยู่ในวงของงูพิษเขี้ยวหน้า ในวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณ งูเห่าอียิปต์เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นเจ้าแผ่นดิน ดังนั้นจะเห็นรูปหัวงูเห่าแผ่แม่เบี้ยปรากฏอยู่บนมงกุฎของฟาโรห์ และยังเชื่อกันว่ามันเป็นงูเห่าชนิดที่คลีโอพัตรานั้นใช้ฆ่าตัวตายอีกด้วย พวกมันมีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปแล้วงูเห่าอินเดียจะมีความยาวประมาณ 1.9 เมตร แต่บางตัวนะคะก็สามารถยาวได้มากถึง 2.4 เมตรเลยทีเดียว งูเหล่านี้มีผิวที่เกลี้ยงและมีหลากหลายสีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาวครีม สีเหลือง น้ำตาลเข้ม และสีดำ มันมีแถบต่างๆตามลำตัว ลักษณะพิเศษของงูเห่าอินเดียก็คือ บริเวณด้านหลังของแม่เบี้ยนั้นจะมีรูปวงกลม2วง ที่เชื่อมกันด้วยเส้นโค้งคล้ายกับรูปแว่นตา โดยทั่วไปนะคะ ตัวผู้และตัวเมียจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกันมาก ซึ่งก็ทำให้ระบุเพศได้ยากมาก งูเห่าอินเดียนะคะ ถือเป็นหนึ่งในงูที่อันตรายที่สุดในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน การกัดของมันสามารถส่งพิษที่โจมตีระบบประสาท ทำให้คนที่ถูกกัดนั้นจะเริ่มมีอาการทางระบบประสาทหลายอย่าง รวมถึงความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก การมองเห็นก็เริ่มพร่ามัว หายใจลำบาก รวมไปถึงอาการกล้ามเนื้อที่เป็นอัมพาต จากการศึกษานะคะ พบว่าในแต่ละปีมีประชากรโลกราว 2 ล้านคน ถูกพิษจากงูเห่าอินเดีย และในจำนวนนี้นะคะ ประมาณ 50,000 คน ที่ต้องเสียชีวิตจากพิษของมัน โดยทั่วไปแล้วงูเห่าอียิปต์จะมีความยาวประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร งูเห่าอียิปต์นะคะ เป็นหนึ่งในงูเห่าที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา งูเห่าชนิดนี้สามารถแผ่แม่เบี้ยได้เช่นเดียวกับงูเห่าชนิดอื่น จมูกของพวกมันนั้นจะกว้างและกลมพอสมควร ลำตัวนะคะจะมีสีเทาน้ำตาล และจะเปลี่ยนไปจนเกือบจะเป็นสีดำ เมื่อพวกมันนั้นมีอายุมากขึ้น งูเห่าอียิปต์เป็นงูในวงงูพิษเขี้ยวหน้า จึงมีเขี้ยวพิษขนาดใหญ่2ซี่ ที่ฝังตัวอยู่บริเวณด้านหน้าของปาก พร้อมกับในปากประกอบไปด้วยฟันแหลมคมและขากรรไกรที่แข็งแรง พิษของพวกมันนั้นทำลายระบบประสาทเช่นกัน โดยจะโจมตีที่ระบบประสาทส่วนกลาง การกัดของพวกมันนั้นจะสร้างความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก แต่รอยกัดจะไม่แสดงถึงอาการบวมน้ำ หรือมีเลือดออกแต่อย่างใด พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน งูเห่าอินเดียมีถิ่นกำเนิดในอนุทวีปอินเดีย และสามารถพบได้ทั่วไปในอินเดีย ปากีสถาน ศรีลังกา บังกลาเทศ และทางตอนใต้ของเนปาล สัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย ตลอดช่วงทางภูมิศาสตร์ พวกมันนะคะชอบอาศัยอยู่ในป่าเปิด ภูมิประเทศที่เป็นหิน พื้นที่ชุ่มน้ำและเชิงเขา พวกมันนะคะสามารถปรับตัวได้ดีในการอยู่ร่วมกับมนุษย์ และมักพบในพื้นที่เกษตรกรรม นาข้าวและข้าวสาลี มักถูกงูเห่าอินเดียครอบครอง สายพันธุ์นี้นะคะมักพบในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่ อย่างเช่นหมู่บ้านและชานเมือง ในพื้นที่เหล่านี้หลายแห่งมีประชากรหนูจำนวนมาก ซึ่งสามารถดึงดูดงูเห่าได้เป็นอย่างดี งูเหล่านี้มักพบในบริเวณที่ใกล้กับแหล่งน้ำ และมักซ่อนตัวอยู่ใต้ก้อนหิน ในโพรงไม้ หรือตามเนินปลวก เป็นที่ทราบกันดีว่าพวกมันอาศัยอยู่ในโพรงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งน่าจะเป็นที่อยู่เดิมของอาหารมื้อที่แล้ว งูเห่าอียิปต์มีอาณาเขตส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกาเหนือ ทางตอนเหนือของทะเลทรายซาฮารา ข้ามทุ่งหญ้าสะวันนาของแอฟริกาตะวันตก ไปทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ทางใต้ถึงแอ่งคองโก และทางตะวันออกถึงเคนยาและแทนซาเนีย และยังพบทางตอนใต้ของคาบสมุทรอาหรับด้วย พวกมันนะคะเกิดขึ้นในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย อย่างเช่นทุ่งหญ้าสะวันนา พื้นที่กึ่งทะเลทราย พื้นที่แห้งแล้งที่มีน้ำและพืชพันธุ์บางชนิด รวมไปถึงบริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำด้วย พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร งูเห่าอินเดียกินอาหารจากสัตว์หลายชนิด แต่ส่วนใหญ่จะกินสัตว์ฟันแทะเป็นหลัก ด้วยเหตุนี้บางครั้งจึงพบพวกมันอยู่ใกล้ที่อยู่อาศัยของมนุษย์ มันเข้าไปในอาคาร ปีนขึ้นไปบนหลังคาและต้นไม้ เพื่อค้นหาสัตว์ฟันแทะต่างๆ พวกมันกินนก กบ กิ้งก่า คางคก รวมถึงงูพิษชนิดอื่นด้วย งูเห่าอินเดียนะคะฉกกัดอย่างรวดเร็ว และฉีดพิษเข้าไปในตัวเหยื่อ จากนั้นก็รอพิษออกฤทธิ์ทำให้เหยื่อนั้นเป็นอัมพาตหรือฆ่าเหยื่อจนตาย และเช่นเดียวกันกับงูทุกสายพันธุ์ พวกมันจะกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งตัว โดยทั่วไปแล้วงูเห่าอียิปต์จะเป็นสัตว์ที่ไม่จู่โจมผู้อื่นก่อน หากไม่ถูกยั่วยุก่อน มันเป็นสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร ยกตัวอย่างเช่นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีกหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก รวมไปถึงงูพิษด้วยกันบางชนิดด้วย พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร งูเห่าอินเดียส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่อยู่โดดเดี่ยว และหากินในเวลากลางวัน เมื่อถูกคุกคาม งูเหล่านี้จะชูคอขึ้นสูงและแผ่แม่เบี้ย งูเห่าอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของบิ๊กโฟร์ซึ่งเป็นงูที่อันตรายที่สุดในโลก เชื่อกันว่าประมาณ 12% ของงูพิษที่กัดในอินเดียในแต่ละปีนั้น ก็คืองูเห่าอินเดีย งูเห่าอียิปต์เป็นสัตว์ที่ตื่นตัวและออกหากินในเวลากลางคืน พวกมันนะคะทำรังบริเวณกองดินหรือจอมปลวก หรือกระทั่งในท้องทุ่ง ด้วยความที่เป็นสัตว์เลือดเย็น จึงต้องอาบแดดเพื่อรับความอบอุ่นจากแสงแดดในบริเวณที่อยู่อาศัย สัตว์ชนิดนี้ชอบอาศัยในที่อยู่อาศัยถาวร ไม่ว่าจะในโพรงสัตว์ร้าง เนินปลวกหรือโขดหิน เช่นเดียวกับงูเห่าสายพันธุ์อื่น โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะพยายามหลบหนีเมื่อเข้าใกล้ อย่างน้อยก็สักในระยะ 2-3 เมตร แต่ถ้าถูกคุกคาม พวกมันจะชูคอขึ้นและแผ่แม่เบี้ย เพื่อเตรียมพร้อมที่จะโจมตี ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหากันว่า ระหว่างงูเห่าเอเชียหรืองูเห่าอินเดีย สู้กับงูเห่าอียิปต์ ใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ หากพูดถึงขนาดของพวกมัน ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก แต่สำหรับงูพิษนั้น เรามักจะวัดกันที่ความรุนแรงของพิษมากกว่า งูทั้งสองตัวมีพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรง ซึ่งถือว่าร้ายแรงมาก ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนว่า ปกติงูจะโจมตีงูด้วยกัน มีจุดประสงค์คือเพื่อล่าเป็นอาหารเป็นหลัก ดังนั้นนะคะ เราจึงไม่ค่อยพบเห็นการต่อสู้ระหว่างงูสักเท่าไหร่ แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่สามารถคาดการณ์ได้ พวกมันทั้งคู่นั้นไม่ต้านทานต่อพิษ ในการต่อสู้ที่เรานำงูที่มีขนาดเท่ากันมาต่อสู้ สิ่งที่จะตัดสินก็คือพิษ ความรุนแรงของพิษงูเห่าอินเดียนั้นสูงกว่าพิษของงูเห่าอียิปต์ราว 2-3 เท่า ดังนั้นนี่คือสิ่งที่มันได้เปรียบ แต่ถึงอย่างนั้นหากพวกมันต่อสู้และต่างกัดคู่ต่อสู้ของตนได้ ก็มีโอกาสสูงที่พวกมันนั้นจะตายทั้งคู่ แต่หากถามว่าใครจะตายก่อนกัน ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นฝั่งของงูเห่าอียิปต์ซึ่งมีความรุนแรงของพิษน้อยกว่า และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ